Doppelganger ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาและจับต้องได้จริงๆ มันก็คือแฝดเหมือนยังไงล่ะครับ เฮ้ย มันมีเคสที่ทำให้เราแบบเฮ้ย Amazing แล้วก็ว้าวมากๆ มีคู่แฝดอีกคู่หนึ่งที่แบบโหเหมือน copy paste เลยคู่แฝดคู่นี้ได้รับฉายาว่าเป็น James and James Twin ครับผม ทั้งคู่ไม่เคยรับรู้ถึงความเป็นอยู่ของอีกคนหนึ่งเลย เจมส์ลูอิสกับเจมส์สปริงเกอร์เนี่ยเขาไปตรวจสอบว่าสมัยเรียนเนี่ยทั้งคู่มีอะไรเหมือนกันบ้างครับ ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยชอบวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกัน และทั้งคู่ก็เกลียดวิชาเดียวกันครับ ก็คือเกลียดวิชาการสะกดคำทั้งคู่เนี่ยตั้งชื่อน้องหมาตัวนั้นเนี่ยเหมือนกันครับผม นอกจากนั้นทั้งคู่ยังเป็นเล็บขบเหมือนกันอีกด้วยนะครับ
เหมือนโควต้าความเป็นไปได้ของโลกนี้มาใช้กับเรื่องของสองคนนี้หมดแล้วจิมเป็นจิมแต่ในใน
ตังรู้สึกว่าเขาควรใช้ดวงในการซื้อลอตเตอรี่เอาจริง
<laughs> เออเรื่องถ้ามองในแง่เหมือนกันเฉยๆอาจจะโดนหวยกินเหมือนกัน
อาจจะเป็นไปได้ครับ
ยาก